สวัสดีครับ วิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการพิมพ์ kaomoji นะครับ kaomoji เป็นตัวหนังสือภาษาญี่ปุ่นนะครับ พิมพ์ออกมาแล้วมันจะน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าทำบน Mac นะครับทำเสร็จปุ๊บ มันจะแบบ sync ไปที่ iPad กับ iPhone ได้เลยนะครับ ถ้าเชื่อม iCloud ไว้นะครับ แล้วก็ตัวหนังสือพวกเนี้ยผมทำ list เอาไว้ให้เต็มเลยนะครับ ง่ายมากแล้วก็ใช้ใช้สนุกไม่เหมือนใครนะครับ ส่วนใครที่เข้ามา อชอบวิดีโอผมก็ อยากอุดหนุนผมอยากสนับสนุนผมนะครับ ก็ฝากซื้อสติกเกอร์ผมเลยนะครับ ชื่อว่าบัคอัพเปล่านะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นนะครับมันคืออะไรนะครับอตอนนี้ผมอยู่ใน ไลน์นะครับ ผมก็ เปิดคีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดผมจะเป็นภาษาญี่ปุ่น นะครับ ซึ่งเราจะพิมพ์ตัว W O นะครับ เป็นคำว่า O นะครับ แล้วเราคราวนี้เราจะมี list ขึ้นมาให้เลือกเต็มเลย อย่างนี้นะครับ นี่นี่ปากกาอย่างนี้นะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ย list เนี่ยเราจะใช้มันได้ยังไงเนี่ย อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือเราจะไปที่ System Preference นะครับ แล้วเราก็จะไปที่ Keyboard Keyboard นะครับ พอมาที่ Keyboard เสร็จแล้วเนี่ย เราเลือก Input Source ก่อนนะครับ เราจะไปเพิ่มภาษาญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวผมลบอันนี้ทิ้งไป กดบวกนะครับ ตรงนี้แล้วก็เลือก Japanese ครับ ใครไม่เจอก็พิมพ์หา อย่างนี้ครับ Japanese ครับ เลือกกด add นะครับ สิ่งที่เราจะใช้ใน Japanese ก็คือเราจะเลือกติ๊กถูกแค่ฮิรากานะตัวเดียวนะครับไอตัวอื่นที่มันติ๊กอยู่ติ๊กทิ้งไปให้หมดเลยนะครับ สำหรับคนที่ ยังไม่เคยใช้ภาษาญี่ปุ่นนะครับ ซึ่ง อพอเราติ๊กตัวนี้เสร็จปุ๊บ เราก็จะกลับมาที่ ไลน์กันแล้วลองพิมพ์ดู เปลี่ยนภาษานะครับ กดเปลี่ยนภาษา ถ้ากดค้างไว้เนี่ยมันจะขึ้นภาษาขึ้นมาให้เลือก เราก็จะเลือกไปที่ฮิรากานะภาษาญี่ปุ่นนะครับ คราวนี้เราจะพิมพ์ภาษาญี่ปุ่นได้เช่น คอนนิจิวะ นี้ พิมพ์ได้ละ นะครับ ต่อมาเราก็จะมาที่ text ครับพอมาที่ text ปุ๊บเนี่ย ครับเรามาเรามาที่ text นะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมี replacement นะครับ อันนี้คือผมตั้งคำว่า O นะครับ W O นะครับ O ตัวนี้ W O นะครับ ตัวนี้มันคือ O ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ นะครับ ซึ่งถ้าเราพิมพ์ตัวนี้ มันจะขึ้น list auto complete มาเป็นแบบด้านขวาให้ นะครับ เดี๋ยวเราลองมาลองดูกันดีกว่านะครับ ผมลงมาล่างสุด อันนี้ผมใช้ผมไม่ใช้ เอ โอ นี่แล้วกัน list มันเยอะ ผมใช้คำว่า อ่ะ นะครับอ่ะ ตัวนี้ผมก็จะพิมพ์เป็นอ่าอย่างนี้นะครับ ถ้ามาที่เนี่ยผมก็จะพิมพ์คำว่าอ่ะ นี่ครับ มันก็จะมี list ขึ้นมาให้เลือกว่าผมจะเปลี่ยนมาเป็นอ่ะยาวๆแอบ คราวนี้ถ้าเราเปลี่ยนตัวนี้เป็นโวเนี่ย มันก็จะเป็น มันก็จะมีเราถ้าเราไล่หาดูมันก็จะเจอตัว A ยาวๆอยู่ ถ้ากด space bar ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งผมไม่กดนะครับ ซึ่ง list เนี่ยเอามาจากไหน เดี๋ยวผมลบอันนี้ทิ้งก่อน ไม่ใช่นะครับ ผมมีเยอะมากเลยนะครับ วิธีที่หนึ่งที่ทำได้ก็คือเปิดโคมขึ้นมานะครับ อ่า เปิดเว็บผมนะครับ มันจะชื่อว่า soon to be programmer นะครับ soon to be programmer นะครับ ไปที่บล็อก แล้วก็ไปที่ kaomoji นะครับ ข้างล่างเนี่ยผมจะมีไฟล์ให้โหลดอยู่ สอง ไฟล์นะครับ ไฟล์นี้นะครับ เป็นไฟล์ dot text ครับ เยอะมากสำหรับคนที่แบบอยากเลือกแค่บางอันไปใส่ แล้ว copy ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาที่บวกนะครับ แล้วก็โวะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ paste ลงไป copy copy แล้วก็ paste ลงไป อย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครคิดว่า เอ๊ะ ตรงเนี้ยมันต้องมานั่งทำทีละอันเลย มันไม่เสียเวลาหรออะไรเงี้ย ผมก็คิดว่ามันก็คงเสียเวลานะครับ ส่วนคนที่คิดว่าเสียเวลาก็มากดที่ไฟล์ plist ไฟล์นี้นะครับ พอกดที่ไฟล์ plist ไฟล์เนี่ย มันจะโหลดไฟล์ลงมานะครับ kaomoji dot plist เราก็จะไปเปิดดาวน์โหลดโฟลเดอร์นะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือ สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะดาวเอาไฟล์ไฟล์นี้นะครับ ลากมาใส่ตรงนี้เลยนะครับ พอลากมาใส่เสร็จปุ๊บ มันจะ import ทุกอย่างเข้าไปให้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไม่ต้องมานั่งพิมพ์เองทีละทีละทีละนะครับ ก็อยากให้ลองดูนะครับ ส่วนพอทำเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็มาเล่นสนุกสนุกกันนะครับ ก็พิมพ์โวแล้วก็จะขึ้นมาให้เลือกเยอะแยะมากมายครับ เยอะจนลายตาบางทีก็เลือกจนใช้ไม่ไหวเลยนะครับ แล้วก็มีตัวอย่างแบบอ่าถ้าใครมี iPhone นะครับ รอแป๊บหนึ่งรอมันซิงค์เข้าไปใน iPhone นะครับ ลองไปพิมพ์เล่นใน iPhone ดูนะครับ iPhone นะครับ ก็เปิด Setting ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ General แล้วก็ไปที่ Keyboard นะครับ พอถึง Keyboard เสร็จปุ๊บก็ไปที่ Keyboard อันบนสุด แล้วก็กด Add New Keyboard นะครับ เดี๋ยวผมลบอันนี้ให้ดู ลบแล้วก็เพิ่มใหม่ แล้วก็จะไปเลือก Japanese นะครับ Japanese H I J Japanese นะครับ เราจะเลือกเป็นโรมันจินะครับ แล้วก็กด done ปึ้ง เราก็จะเลือกแอป LINE ขึ้นมานะครับ กลับไปที่แอป LINE นะครับ เปิดคีย์บอร์ดขึ้นมานะครับ เราก็จะกดตัวภาษานะครับ เราก็เลือกเนี่ยครับ ภาษาญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ลองพิมพ์ W O ดูนะครับ แล้วก็กด Space Bar เพื่อเลือกได้นะครับ ว่าเราจะเอาอะไรนะครับ เอาเอาตัวนี้กดส่ง หรือถ้าอยากได้ list นะครับ ก็กดลูกศรลงนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ เป็นไงครับ ดีไหมครับ ก็เป็นผมรู้สึกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ผมใช้บ่อยมากเวลาคุยกับเพื่อนอยากอยากกวนประสาทเพื่อนนะครับ แล้วก็เพื่อนก็จะชอบถามว่า เอ๊ะ มันทำยังไงหน้าอะไรอย่างเงี้ย ก็หวังว่าทุกคนจะเอาไปใช้เล่นกันสนุกสนุกกับเพื่อนๆได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe channel ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ